안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเกมก็ต้องอัปเดตตัวเกมกันก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นเราจะเข้าเกมไม่ได้เนาะการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นี้นะครับผมก็จะมีตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมนะครับผมที่มีชื่อว่าน้องเอลินนะครับผมก็คือน้องคนนี้เนาะน้องคนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน S S บวกกับ S บวกที่ถูกปลุกนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชัน Evo ก็จะเป็นอีกรูปร่างหนึ่งเนาะต่อไปนะครับผมก็จะเป็น map ใหม่นะครับผม map โดรนมาสเตอร์เนาะมาพร้อมกับตัวละครแจกฟรีใน patch นี้นะครับผมที่หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วในนี้เนาะเดี๋ยวก็เราก็ค่อยไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ไปดูความสามารถเต็มๆนะครับผมของตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมกันก่อนเลยดีกว่าเนาะน้อง Evo Elin นะครับผมมีความสามารถดังต่อไปโอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำไมข้างนอกสวยขนาดนั้นน่ะทำไมข้างในยุบยับยุบยับหัวโตขนาดนี้ อ่ะก็สมกับเป็นน้องดีนะครับผมน้องแมงกะพรุนเนาะ Evo L ลุงขอดูในเวอร์ชันนี้ได้ไหมอ่ะเออสวยกว่าตั้งเยอะ เอลลีนนะครับผม Evo เอลลีนนะความสามารถของน้องนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการตกเมืองใดๆก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมืองของเราหรือว่าเมืองของศัตรูเนาะมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะน้องจะสร้างนะครับผมแมงกะพรุนบนพื้นที่ไหนก็ได้ที่น้องต้องการเนาะถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมมาเดินติดแมงกะพรุนนะครับผมเขาจะถูกขโมย marble นะครับผมตามจำนวนเมืองที่แพงที่สุดของในแถวนั้นนะครับผมถ้าคิดไม่ออกก็ให้คิดถึงยอมราใช่ไหม อัลกอริทึมเดียวกันนะครับผมก็คือมันจะคำนวณ landmark หรือว่าเมืองที่แพงที่สุดในแถวนั้นแล้วก็ขโมยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น landmark ของเราหรือว่า landmark ของศัตรูนะครับผมขอให้แพงที่สุดมันจะขโมยตรงนั้นเนาะและแมงกะพรุนนะครับผมสามารถวางดักได้ 5 ที่นะครับผม5 ที่เท่านั้น ถ้าเกิดวางที่ที่ 6 นะครับผมที่แรกก็จะหายไปเนาะแมงกะพรุนนี้นะครับผมก็เหมือนกับยอมรับทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการดูดนะครับผมถ้าเกิดดูดแล้วติดแมงกะพรุนมานะครับผมแบบ ดูดแล้วทำการดูดเดินผ่านแมงกะพรุนเงี้ยก็จะ คำนวณนะครับผมก็จะทำไมก็จะติดแมงกะพรุนนั่นเองเนาะประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมส่วนข้ออีกหนึ่งความสามารถของความสามารถแรกของน้องก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้าง3หลังนะครับผมมีโอกาส 50% เนาะที่จะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวก 30% เมื่อไม่แสดงผลจบความสามารถแรกนะครับผมความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อน้องทำการตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 90% เนาะที่จะจัดงานโอลิมปิกนะครับผมพร้อมกับอัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมแล้วก็ดูด4ช่องหน้าหลังเนาะอันนี้ก็คาดเดาว่าน่าจะเอามา combo กับความสามารถแรกของน้องนั่นเองก็คือดูดไปด้วยติดใยติดแมงกะพรุนไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะเมื่อน้องทั้งผมทำการทอยลูกเต๋าน้องมีโอกาส 55% นะครับผมในการชาร์จโล่ทองนะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด2ขั้นเนาะบวก 10% เมื่อไม่แสดงผล โอเค จบ อันนี้ความสามารถตัวน้องเฉยๆนะครับผม ต่อไปเป็นความสามารถของ จี้ Evo ของน้องนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการเริ่มต้น turn นะครับผมมีโอกาส 90% เนาะที่จะ warp ไปยังพื้นที่ไหนก็ได้ 8 ช่องด้านหน้านะครับผมพร้อมกับก่อสร้าง landmark ทันที ก็เอามา combo กับความสามารถในการดูด แล้วก็ความสามารถในการวาง ถ้าเป็นแบบนี้ดังนั้นน้องอ่ะน่าจะใส่อะไรก็ตามที่มีความสามารถในการ drop นะครับผมน้องจะโจมตีแบบบ่มบ่มดุจดั่งเซมบงซากุระเลยเนาะแต่อันเนี้ยมันดูดสีช่องด้านหลังนะครับผมดูดเนี่ยอะไรมันก็กันได้นะครับผมขนาด off ดูด off กัน33เปอร์ยังกันได้เลย ไม่มีเจาะเกาะด้วย ถ้าเกิดใครยังใส่ off นี้อยู่อ่ะ ก็น้องก็เล่นยากหน่อยนะครับผมแต่น้องหัวโตจริงนะ เฮ้ยทำไมตัว S ยังสวยกว่าเลยอ่ะ ในเมื่อน้องมาเป็นตัวละครประจำเดือนแล้วนะครับผมน้องก็ต้องมี costume ของน้องเนาะซึ่ง costume นะครับผมความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ อันนี้ความสามารถ 90% ว้าวตอนเริ่ม turn เหมือนเดิมนะครับผม8ช่องด้านหน้าเนาะความสามารถที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมทำการก่อสร้าง landmark หรือว่าลง landmark ของตัวศัตรูนะครับผม น่าจะลง landmark เองแหละเนาะมีโอกาส 85% นะครับผมที่จะ create block นะครับผมพื้นที่ฝันร้าย พื้นที่ฝันร้ายคิดไม่ออกใช่ไหม ให้คิดถึงน้องลิลลี่นะครับผมอ่ะฮะไอพื้นที่ตัวปัญหานั่นแหละไอพื้นที่ที่เรานั้นไม่สามารถ ไอพื้นที่นั้นอ่ะไอพื้นที่ที่ ตังเราจะไม่มีน่ะค่ามานาจะเป็นศูนย์น่ะพื้นที่นั้นนั่นแหละนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าทำให้ศัตรูให้พื้นที่นั้นกลายเป็นศูนย์ แล้วเมืองเราถูก อันนี้คือความสามารถที่ป้องกันพวกล้มละลายในการล้มเรานะครับผม อันนี้มันจะป้องกันคีมูลได้ดีมาก แต่ป้องกัน ใครป้องกันยอมลาไม่ได้เลยนะครับผม เพราะแค่ยอมลาก่อสร้างอะ พื้นที่ทั้งแถวก็กลายเป็นเมืองลาวาแล้วปะ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ยังไม่นับตัวละครเดือนที่แล้วนะ ที่สามารถทำลายนะครับผมสิ่งติดตั้งทำลายบล็อกพิเศษได้อย่างง่ายดายโดยแค่เดินผ่านนะครับผมก็คือน้องเมเรียล เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมนี่ยังไม่ได้หามาเล่นเลยเนี่ยทำไมตัวละครแก้ทางเยอะขนาดนี้นะครับผม โหดจริงปะเนี่ย โหดไม่โหดก็ดูวิธีการหาก่อนก็แล้วกันนะครับผมวิธีการหาของน้องเนาะเราสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมแมงกะพรุน S บวกนะครับผมทั้งหมด 5 ใบด้วยกันโดยแมงกะพรุน S บวกนะครับผมเราต้องมานี่ซื้อนะครับผมแมงกะพรุน S น้องใบแรกนะครับผมเขาจะขายอยู่ในลูกอมดาวนะครับผมลุงก็กดซื้อมาแล้วแหละ มันก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการสุ่มนะครับผมแพ็คดองแพ็คพันเนาะหาลูกแก้วนะครับผม A บวกเนาะมาอัพนะครับผมให้เป็นเลเวล 25 พอเป็นเลเวล 25 เสร็จปุ๊บนะครับผมเอามาแลกก็จะได้ S บวก1ใบแล้วก็ S 1ใบ S เนี่ยน่าจะเหมือนกับอีเวนท์ที่แล้วแล้วมานะครับผมปกติแล้วเขาจะให้มาเป็นเลเวล 10 ใช่ไหมแต่ตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วอ่ะเขาให้มาเป็นเลเวล 1ก็คืออัพตั้งแต่เลเวล 1 ไปยังเลเวล 25 นะครับผมอีกเท่าไหร่อีก 4 ใบนะครับผมก็ กำบันเน่พยายามเข้านะ fighting นะครับผมบอกใครบอกตัวเองนี่แหละแล้วก็ทุกๆการสะสม2ใบนะครับผมเราสามารถเอามาแลกนะครับผมเป็นจี้ทดลองที่คิดว่าเหมาะกับน้องได้นะครับผม เหมาะกับน้องเหรอ ทำไมมีโดรน2อันนะ อ๋อมันคนละอย่างกันอันนี้อะไรนะอันนี้ Dimension ใช่ไหม ก็ได้ก็ประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับผมลุงยังไม่รู้เลยว่าน้องเล่นยังไงเนี่ย ส่วน costume ของน้องนะครับผมเดี๋ยว costume น่าจะสวยแหละถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหัวของน้องเนาะ costume ก็จะไม่มีหัวแล้วนะครับผมก็จะเป็นชุดฮันบกก็เฮ้ยน่ารักจังเลยครับโอเค costume ของน้องนะครับผมก็สามารถหาได้ ฮะ เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย A7 ใบ A7 ใบแม็ก ฮะ ทำไมหา ไม่ได้เป็น GS แล้วเหรอ อู้ไม่ใช่ GS นะครับผมไม่ได้เป็นการ์ด S เอามารวมแล้วเหรอถ้า A เนี่ยน่าจะหาง่ายนะครับผม ชุดน้องน่าจะหาง่ายขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะครับผมชุดฮันบกชอบแบบหัวโตแมงกะพรุนนะครับผมเราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับผมจากในร้านค้าเนาะแล้วก็เอามาแลกนะครับผมให้กลายเป็น จี้ Evo Costume ในรูปแบบของหัวแมงกะพรุนนะครับผมก็จะสงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ครับกำลังเข้าไปดูให้ครับ สงวนราคาอยู่ที่ ยังไม่เจออีกเหรอ ยังนะครับผม อ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะไม่ใช่อีกอ่ะอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่าฮ่า295 บาทนะครับผมยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแต่เราไม่ได้แค่จี้นี้นะเราก็จะได้นะครับผมเพชรไปด้วยนะครับผมอีก900เพชรเนาะ ถือว่าคุ้มไหม ให้ไปคิดเอาเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมจบไปแล้วเนาะตัวน้องนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาแต่นี่เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมในแพชนี้ก็จะเป็นน้องไก่อานั่นเองเราสามารถทำรับน้องไก่อาได้นะครับผมจากตรงนี้เนาะพอกดรับมาปุ๊บนะครับผมเราก็อย่าลืมมาทำภารกิจด้วยนะครับผมในการเล่นแบบใหม่นะครับผมแบบโดรนมาสเตอร์เนาะ1ครั้งแล้วก็รอ login นะครับผมแล้วก็เล่น3ครั้งนะครับผมแล้วก็รอ login เล่น map นี้นะครับผม map นี้เท่านั้นนะครับผมโดรนมาสเตอร์เนาะแล้วก็รอ login แล้วก็เล่นแล้วก็รอ login ไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็หลายอยู่นะครับผมเราก็จะได้ของมาทั้งหมดเนาะพอเราได้ของมาในอีเวนต์ในกิจกรรมตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนน้องไกอานะครับผมให้เป็นน้องไกอาจริงๆได้นะครับผมโดยการที่เราเอาของที่อยู่ใน ภารกิจตรงนั้นมาแลกอย่างเช่นไม่ใช่เช่นหรอกก็คือเอาเนี้ยมาแลก ไอเนี้ย มันอยู่ในนั้นแหละ เอาได้ไก่อาจริงๆเลยนะครับผมส่วนอื่นๆนะครับผมก็จะมี costume ของไกอาจริงๆเหรอ ฮะ หินจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกแหละ เอ้ยมันก็ต้องเป็น costume ของไกอาจริงๆดิ เฮ้ยแจก costume ไกอาจริงๆด้วยโอ้ ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ยถามว่าไกอายังเล่นได้ไหม <laughs> อ่ะครับ โอเคต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการ ดูคร่าวๆนะครับผม map ใหม่ลุงก็ยังไม่เคยเล่นหรอกอันนี้อัปเดตมาก็มารีวิวเลยนะครับผมยังไม่เคยลองเล่นเลยสักครั้งหนึ่งเนาะ map ใหม่นะครับผมมีชื่อว่า map โดรนมาสเตอร์นะครับผม map นี้ก็จะมีความสามารถพิเศษอยู่ตรงที่โดรนนั่นแหละ โดรนนี้นะครับผมพื้นที่พิเศษนะครับผมก็จะมีอยู่2อย่างที่ทำให้เราเลือกได้เนาะก็คือ warp ไปยังพื้นที่ไหนก็ได้ของเรานะครับผมกับนะครับผมชาร์จโล่เนาะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสามารถในการชาร์จโล่อะก็จะชาร์จให้ เขาก็จะชาร์จให้แบบเราไม่จำเป็นต้องเอาความสามารถในการชาร์จโล่มานะ ประมาณนั้นนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมไอพื้นที่เกาะจะสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับผมก็จะมีพื้นที่เกาะธรรมดาแหละกับพื้นที่ซูเปอร์โอลิมปิกนะครับผมพื้นที่ซูเปอร์โอลิมปิกนี้นะครับผมมันก็จะเมืองคูณโอลิมปิกของเราเนาะ50 20 40 80 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะคูณเยอะกว่าปกติแหละมั้งแล้วก็บวกมาด้วยกับความสามารถในการทำลายพื้นที่ติดตั้งต่างๆนะครับผม มันก็จะกวาดไปแบบนี้แหละ ประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้นะครับผมเพราะว่า อันนี้ก็ เดี๋ยวคลิปนานนะครับผมเนาะประมาณนี้แหละส่วนช่วงคอหอสตหออสบบปนะครับผมที่ทุกคนติดตามกันมาตั้งนมนานเนาะเดี๋ยวลุงจะ เอากลับมาก็แล้วกันในคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวน้องนั้นลุงบอกได้เลยว่าตัวน้องแบบ S น่ารักมากนะครับผมแบบโอ้เฮ้ยแต่ส่วนตัวละครแบบ EVO นั่นก็คือหัวโตมากส่วนในเรื่องความสามารถของน้องเหรอ ลุงอ่ะเคยปรามาสความสามารถในการดูดไปเยอะนะครับผมและที่ลุงปรามาสไปอ่ะก็คือโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะเพราะว่าความสามารถดูดอ่ะถ้าเราเล่นดีๆนะครับผมทุกๆการทอยของเรา มันจะโจมตีได้เกิน การทอยละ3ครั้งแบบถ้าเกิดว่าเราใส่จี้มานะอย่างน้องใช่ไหมเราก็ใส่ความสามารถในการ drop อะไรมาสักหนึ่งอย่างอ่ะ เริ่มต้น turn น้องก็จะ ไปข้างหน้าใช่ไหมก่อสร้าง landmark ปุ๊บอันนี้แหละน้องก็จะดูดแล้วแต่อย่าลืมนะครับผมก่อนน้องดูดน้องจะติดตั้งแมงกะพรุนถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแมงกะพรุนตรงข้างหน้าเขาแล้วเมืองของเราอยู่ข้างหลัง ทำยังไงก็ได้ให้เขามาที่เมืองเราแล้วผ่านแมงกะพรุนน่ะเขาก็จะจ่าย2ต่อเลยนะ เนี่ยนี่ยังไม่นับนะยังไม่นับไอความสามารถในการ drop ของเราที่จะ warp ไปยังที่อื่นนะครับผมแล้วก็ดูดอีก เห็นไหม แล้วก็ความสามารถของน้องในการก่อสร้าง3หลังแล้วก็เด้งมาที่เดิมแล้วก็สร้างแมงกะพรุนอีก นี่ลุงกำลังอวยน้องอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อมีใครอยากได้แล้วก็ฟังลุงแล้วก็อยากได้เพิ่มนะครับผมก็จะได้หาเนาะ ลุงก็เฉยๆอ่ะเพราะว่าลุงไม่ได้ดูว่าน้องโหดมากแค่ไหนลุงดูแค่ว่าน้องอ่ะมีตัวแก้ทางเยอะแค่ไหนซึ่งตัวละครเดือนที่แล้วเมเรียลแก้ทางได้ตัวละครยอมลาแก้ทางได้แต่2ตัวนี้มันก็แก้ทางตัวละครหมดทุกตัวในเกมนั่นแหละเนาะ ทำมาโหดขนาดนั้นอ่ะ แต่ถามว่าตัวนี้เล่นสนุกไหมก็น่าจะเล่นสนุกมากนะครับผมถามว่าหาไหมก็ลุงก็ต้องหานะครับผมแต่ไม่น่าจะหาเร็วๆนี้ลุงก็มีของดองอะไรอีกเยอะแยะเนาะก็จะเปิดไปเนี่ยก็จะเปิดให้ดูนะครับผมว่าไอ้แพ็คผัดของเรานั้นมันจะออกมาเยอะแค่ไหนนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีตีกันระหว่าง2ฟากนะผมระหว่างการซื้อแพ็คหมื่นกับแพ็ค2,000เนี่ยอันไหนได้ การวัตถุดิบเยอะกว่ากันนะครับผมก็ลองดูก็แล้วกันแล้วก็เอามาบอกกันนะครับผมว่าอันไหนได้เยอะกว่านะครับผมเนาะก็จะได้สุ่มอันนั้นจะได้คุ้มๆกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมแล้วก็ใครปิดแล้วก็มาบอกลุงด้วยกันละกันว่าตัวน้องโหดไหมอ่ะเนาะ โอเคไปแล้วครับผม See ya จุ๊บจุ๊บ